สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come with me how to แล้ววันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนมาพบกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นที่สุดคันแรกของโลกนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ไร้จุดอ่อนนะครับ ราคา 119,900 บาทนะครับ ทุกคนไปชมกันเลยครับ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ NAMI Burn-e นะครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นแบรนด์สกูตเตอร์ระดับ high-end ที่เพิ่งกำเนิดขึ้นมาในปี 2021 จากวิศวกรสัญชาติจีนไมเคิลชาผู้หลงใหลและมากด้วยประสบการณ์ในการออกแบบสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาอย่างโชกโชนนะครับ โปรเจกต์สกูตเตอร์ไฟฟ้า NAMI ได้กำเนิดขึ้นโดยพื้นฐานการออกแบบแบบ Robot Safe and Fascinating นั่นก็คือแข็งแกร่งปลอดภัยและน่าหลงใหลนั่นเองนะฮะทีมออกแบบได้รวบรวมจุดอ่อนและปัญหาของสกูตเตอร์ไฟฟ้าในปัจจุบันนะครับ จากตัวแทนจำหน่ายผู้ขับขี่ทั่วโลกเลย โดยที่มีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะผลิตสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ไร้จุดอ่อนและต้องทนทานการใช้งานในทุกสภาพถนนและสภาพอากาศนะครับ เป็นคันแรกของโลกด้วย และสกูตเตอร์ไฟฟ้า Burn-e นะครับ ชื่อเดิมก็คือ Viper นะฮะถือกำเนิดขึ้นภายใต้แบรนด์ NAMI Burn-e Viper นะฮะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่เลือกใช้วัสดุที่ดีที่สุดเทคโนโลยีใหม่ที่สุดในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆ โดยสามารถทำความเร็วได้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วิ่งได้ไกลสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะฮะ 150 กิโลครับ โดยมีน้ำหนัก 47 กิโล แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับมีขนาด 72 โวลต์ 35 mAh นะฮะ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ Panasonic นะฮะ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพสูงและแพงที่สุดในตลาดตอนนี้นะ เพื่อให้ได้ความจุของแบตเตอรี่ที่เยอะที่สุด น้ำหนักเบาสุด และสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดเป็นครั้งแรกที่ใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้นนะฮะทำระยะทางได้ถึง 100 ถึง 150 กิโลนะฮะต่อการชาร์จ 1 ครั้งขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการขับขี่ว่าเราเนี่ยใช้ความเร็วต่อเนื่องเลยหรือเปล่านะฮะหรือว่าค่อยๆไปหรือว่าอย่างเงี้ยการขับขี่เนี่ยมีผลกับระยะทางด้วยนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่สภาพถนนด้วยนะฮะด้วยมอเตอร์ขนาด 1,500 วัตต์นะครับให้กำลังสูงสุด 8,400 วัตต์ จึงทำให้เกิดพลังมหาศาลในการทดสอบนะฮะสามารถทำความเร็วได้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะในขณะที่คนที่ขับเนี่ยฮะมีน้ำหนัก 80 กิโลนะฮะทุกคนทางวิศวกรเนี่ยยังได้เลือกใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่างมอเตอร์และกล่อง controller แบบ sine wave แทนที่จะใช้แบบ quarter wave แบบดั้งเดิมนะซึ่งมีราคาสูงกว่าถึง 2 เท่าตัวและมอเตอร์ sine wave เนี่ยจะทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนได้ smooth ขึ้นแรงเสียดทานน้อยลงเงียบลง ความร้อนสะสมน้อยลงด้วย และสามารถส่งกำลังไปอย่างต่อเนื่องมากขึ้นทำให้แรงและนุ่มนวลประหยัดพลังงาน ลื่นไหลได้มากขึ้นนะทุกคน NAMI Burn-e สามารถหยุดนิ่งได้อย่างง่ายดายด้วยระบบเบรกน้ำมันเต็มจากระบบนะฮะ NUTT และดิสเบรกขนาด 160 มิลนะครับ และ e-brake ที่ปรับได้ถึง 6 ระดับนะฮะ ทางทีมออกแบบยังติดตั้งหน้าจอกันน้ำจอแสดงทางทีมออกแบบนะครับยังติดตั้งหน้าจอกันน้ำแสดงผลขนาดใหญ่ได้อย่างครบครันนะครับ แบตเตอรี่สถานะการทำงานไฟหน้าไฟเลี้ยว และยังสามารถปรับตั้งค่ามอเตอร์ และเบรกที่ล้อหน้าล้อหลังได้แยกอิสระจากกันทำให้สามารถออกตัวได้อย่างนุ่มนวลนะครับ คุมคันเร่งช่วงแซงได้อย่างง่ายดาย สกูตเตอร์คันนี้มีโหมดการขับขี่ทั้งหมด 5 โหมด ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยสามารถ set up ในแต่ละโหมดได้อย่างอิสระ โดยที่แยกล้อหน้าและล้อหลังด้วยนะฮะทุกคน NAMI Burn-e ยังมาพร้อมกับไฟหน้าความสว่างถึง 2,000 ลูเมนนะฮะ มีคลัตช์มี off ในตัวนะฮะ ไม่แยงตาไฟเบรกไฟเลี้ยว มีแตรและคันเร่งนะฮะ โดยสัมผัสแค่นิ้วโป้งเท่านั้นนะฮะ ถูกควบคุมผ่าน multi-switch ติดตั้งอยู่ที่บริเวณแฮนด์ด้านขวานะฮะ ในส่วนของช่วงล่าง NAMI Burn-e ได้เลือกใช้แบบน้ำมันสามารถปรับความแข็งของสปริงและความหนึบได้อย่างอิสระทำให้นุ่มนวลยึดเกาะถนนได้ดีในเวลาเดียวกัน ปัญหาหนึ่งของสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับคือระบบล็อกคอที่มันหลวมแล้วก็คอนง่ายนะฮะทำให้รบกวนและรำคาญใจนะฮะจากการทดสอบระบบล็อกมากกว่า 10 แบบในที่สุด NAMI ก็เลือกเป็นระบบล็อกแบบใหม่ทั้งหมดนะฮะซึ่งเป็นแบบกรวยนะฮะแน่นมากนะฮะโดยที่ใช้วัสดุสเตนเลสเกรด 304 นะฮะซึ่งมีความแข็งแรงมากมีความแข็งแรงมากกว่าอลูมิเนียมนะฮะเหมือนที่นิยมใช้ทั่วกันไปที่สกูตเตอร์ทั่วไปใช้นะฮะโดยตัวพับเนี่ยจะเป็นลักษณะทรงกรวยนะฮะหมุนล็อกด้วยกรวยเพื่อลดช่องว่างระหว่างชิ้นส่วนทั้งสองนะฮะให้น้อยที่สุดและเสริมด้วย quick lock อีก 1 ชั้นนะ NAMI Burn-e พร้อมจำหน่ายในราคา 119,900 บาท โอ้โห ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะฮะและทั้งหมดนี้คือ Come with me how to สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be Ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
All right, you ready?
Street Fighter 6.